วิ่งดีอยู่เนาะ วิ่งบนน้ำ สายเส้นนี้ก็ได้อยู่
รอกเขาดีตียังไงก็ ไปไกล
รอกดีครับ ไม่สะดุดเลย
นั่งลง นั่งลง นี่
ไอ้กบนี่วิ่งดีอยู่นะ
ไปวิ่ง
นู่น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 ฝั่งนู่น โผล่อยู่
ไอ้ส่งมาแล้ว
กัดกัด action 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 action
มันไม่ไปอ่ะ
รอดู action นะครับ
ไม่ไล่ไม่ไล่ เอาให้ปลามันไล่กัด ไอ้ส้ม ไป
มันมีโอ้ยเชี่ยพี่กวางอะไร
เอาไม้มา เอาไม้ตีมัน อะไร
เป็นไรพี่กวางอ่ะเอาเท้ามาเหยียบมือหนูอ่ะนิ้วนิ้ว นิ้วนี้เลยหนูไม่ได้เหยียบนี่มันเอามือมา
อืม เออ
มันก็ขาอยู่ดีๆนี่ลองเลย
โอ้ เราโยนได้ดีนะตัวนี้
ฝีมือเนาะ
ได้เสียงพระ
ได้เสียงพระ
เพราะมันลอกเลย เพราะลอกนะ
นี่นะ
เพราะ
โอ้มาฝั่งนู้นแล้ว โผล่มาแล้ว
ลอกเลยอ่ะ
เออไง ที่เดิมเป๊ะ
หนู
งับ รอมันกัดรอมันกัด
มาลงไปดิไม่ลง ฟังฟังฟังอันนี้เฉย
รอช็อตรอช็อต มันตีน้ำได้ดีนะตัวนี้ กบนี่ ได้ของมาใหม่
แต่
แต่ความ action
ที่ดูทีเดียว
ถ้า action ต้องตัวนู่น action เนาะ ไอตัวเขียว action ดี มาดู action ฝั่งนี้ นี่
ฟังขอยกหน่อย เฮ้ยมันนี่
เราตีเอาสีเขียวครับ <laughs> ให้สีเขียวมากัด
โอ้
ตีตะขอตีเอาตัวเราก็ดึงมา รอดู action ก่อน
วิ่งดี
วิ่งดีวิ่งดี
ไหนอยู่ข้างหลังอย่าลบอย่าอยู่ข้างหลัง เกี่ยว
ถ้าความลอยต้องไอ้เขียวไอ้เขียวลอยน้ำได้ดีมาก
น้ำคนตกปลามันเกี่ยว ตาไป เกี่ยวตา
โอ้วิ่งดีนี่ ตัวนี้
เหยื่อน่าจริง
โอ้วิ่งดีขนาดนี้ถ้ามีกัดแล้วเนี่ย
นี่ยังไม่ออกมา อยู่นี่แหละปลา มันเป็นแหล่งมันเลย อยากติดอีกตัวหนึ่ง
โอ้ ไอตัวนี้ action วิ่งน้ำมาดี นั่นไอตัวลอย
ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรนู่นน่ะ พ่อ
ไปหาเห็ด
ทดสอบเหยื่อ โอ้วิ่งปั่นดีตึ๊ด
ตอนเช้าให้หนูกินข้าวด้วยนะ
ทำไม
ไม่ให้กินหรอก
ทำไม
ไม่ให้กินหรอก
ครูให้กิน
แล้วเราไม่ได้กินข้าวหรอเมื่อเช้า เมื่อเช้ากินข้าวนี่
หืม
กินข้าวผัด
ไหนกินข้าวไหม
งับ